สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับรายการ Every Minute Wasted กับหลงเบ้าเว้าไปเรื่อย topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้มาในหัวข้อปิ่นภักดิ์ทำไมต้องชื่อปิ่นภักดิ์เอางี้ก่อน เพราะถ้าให้ชื่อปริ้นผักเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีด้าน ทรี ดี Printing เนี่ย มันก็เริ่มมีการใช้กับอาหารบ้างแล้วนะ จากที่เมื่อก่อนมันใช้กับทางการแพทย์ทาง prototype ทางแฟชั่นใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีการปริ้นช็อกโกแลตพิซซ่ารวมไปถึงเนื้อสัตว์ก็เริ่มมีแล้วนะ แต่สำหรับปริ้นผักเนี่ยก็อาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ทรี ดี Printer เข้ามาผลิตก็อาจจะใช้การปลูกไปก่อนนะคะปริ้นผักยังใช้ไม่ได้ก็เลยต้องกลับมาใช้ปิ่นภักดิ์ปิ่นภักดิ์เป็นเรื่องราวความผูกพันของหญิงสาวในรั้วในวัง ก็คือคุณหญิงปิ่นและท่านหญิงอนินทุกคนจะได้เห็นความสวยงามในการเล่าเรื่องนะ และจะได้เห็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นจริงๆ น้องฟรีนที่เล่นเป็นหญิงปิ่นเนี่ยเรียกได้ว่าต้องทั้งแกะสลักทำกับข้าวเย็บปักถักร้อยงานฝีมือ specialist จัดเต็ม เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ในการผลักดันวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกนะ เรื่องนี้ฟรีนก็เลยค่อนข้างมีบทบาทสำคัญมากๆ ในการขายซอฟต์พาวเวอร์ฉายทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสิบห้า ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ดู uncut จัดเต็มได้ทาง YouTube Idol Factory Official นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสาววายก็ดูซีรีส์เรื่องนี้ได้นะทุกคน เพื่อนเราที่เป็นผู้ชายอ่ะชอบเรื่องนี้มาก บอกว่าโอ๊ยฟรีนน่ารักฟรีนน่ารัก เดินทางมาถึง อี พี เจ็ด แล้ว ต้องบอกว่าซีนระหว่างคุณปิ่นกับคุณเกื้อเนี่ยเดือดอยู่นะ ทันทีที่คุณเกื้อเจอหน้าคุณปิ่นเนี่ยไม่ทันได้เกริ่นอะไรเลย ขอเพลงเลยนะ พี่ขอพูดตรงๆ อ่าได้ ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ หญิงปิ่นก็ขอเพลงเดียวกัน งั้นหญิงขอพูดตรงๆบ้างนะคะเอาจัดไป ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ เรียกได้ว่าหญิงปิ่นกับคุณเกื้อนี่เขาอาจจะมี taste ในการฟังเพลงที่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าขอเพลงพูดตรงๆทั้งคู่ พูดตรงๆเนี่ยก็จะเป็นเพลงของบีพีรพัฒน์แต่ถ้าเปลี่ยนเนื้อร้องเป็นไม่รู้ว่าฉันเป็นหมาหรือปลาเสียบไม้ อันนี้ก็จะเป็นการแซวฟัฟฟี่และฟลัฟฟี่คือใครก็น้องฟัฟฟี่เป็นหมาของพี่ฟรีนนะคะ ซึ่งหมาพันธุ์นี้มักจะมีชื่อเล่นว่าหมาไส้กรอก ซึ่งไส้กรอกจะตรงข้ามกับซอกไก่ต้องดูดีๆ เพราะว่าไก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบรอจิก มันก็จะชอบรอ พอได้จังหวะก็จะจิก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 ก็ชอบรอจิก จิกนู่นจิกนี่จิกอาหารกินอะไรอย่างเงี้ย ไก่ไม่ใช่สาย emotion ไก่ชอบ logic คนที่จะเลี้ยงไก่ได้ก็ต้องเข้าใจหัวอกไก่ นอกจากเข้าใจหัวอกไก่แล้วก็ต้องเข้าใจไปถึงสะโพกน่องและปีกของมันด้วย คนที่จะเข้าใจในความเป็นไก่ก็จะเรียกอีกอย่างว่านัก get ไก่ คือเขาจะ get ในความเป็นไก่อะค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับภูเก็ตที่เป็นจังหวัดทางตอนใต้ อะ นอกจากหมาไส้กรอก ฟัฟฟี่เนี่ยจริงๆเป็นหมาพันธุ์ดัชชุนแดปเปอร์เนาะ หรือเรียกสั้นๆว่าดัชชุนก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูดีๆ ต้องแยกให้ออก หมาแบบฟัฟฟี่ก็ดัชชุน ถ้าเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตก็จะเป็นดัชชี่ ถ้าเป็นสัญญาเมื่อสายันก็จะเป็นดัชชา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  ชาดาชาชาดาชาอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันไทยธนาวุฒิถ้าเอาฟัฟฟี่มารวมกับไทยธนาวุฒิก็จะเป็นดัชชุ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 นก็จะได้อะไรใหม่ๆก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกเกิดเป็นเทคโนโลยีมากมายนวัตกรรมเป็นสิ่งที่แน่นไม่หลุดมือไม่เหมือนนวัตแบร์อันเนี้ยจะหลุดมือง่ายแต่นวัตกรรมคือมันกำมันแน่นแน่นเหมือนความรักที่เกิร์ลฟรีนมีให้กับฟรีนจนแฟนคลับเนี่ยเขาทำเพลงให้เลยนะ I Infinity You เป็นเธอเสมอตลอดไปร้องโดยพี่ขนมจีนเขียนและร้องและ produce โดยพี่ปินปิน production ทั้งเพลงและ เอ็ม วี เนี่ยจัดว่าเลิศมากระดับมืออาชีพเลยเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่คุยกันถึงเรื่องเพลงนี้แบบจริงๆจังๆนะคะมีฟัฟฟี่กิวี่ลูกแพรใน เอ็ม วี ด้วยดัชชุนดัชชุนดัชชุนพอละพอละก็เป็นเพลงที่สื่อความรักอันเหนียวแน่นระหว่างฟรีนและเกิร์ลฟรีนนะแต่ถ้าเพลงที่สื่อถึงความรักอันเหนียวแน่นระหว่างปิ่นกับอนินเนี่ยก็ต้องเป็นเพลงนี้แล้วแหละ Until That Day ศิลปินพี่รัฐเกล้านะ โอ เอส ที ปิ่นภักดิ์ Produce โดยพี่ปิ่นคนเดิมเพราะมากเราชอบการ arrange เพลงมากมันให้ความรู้สึก jazzy ไหลๆ swing swing เล็กน้อยเป็นเพลงซีรีส์ period ที่มีท่อนอิงก็เออเว้ยทำไม period จะต้องไทยจ๋าก็อิงก็ได้นี่หว่ามาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะทุกคน until that day until แปลว่าจนกว่าถ้ารวยกว่าก็จะเป็น richer เป็น adjective ขั้นกว่าที่ทำได้ทั้งเติม er ด้านหลังใส่ more เข้าไปด้านหน้าหรือเปลี่ยนรูปไปเลยเช่นจาก good เป็น better แล้วก็อย่าลืมตามด้วยคำว่า than อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ grammar เป็น comparative เป็นการเปรียบเทียบแต่ด้อมเราไม่ชอบการเปรียบเทียบเพราะเปรียบเดียวที่เราชอบคือเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งหยาดเพชรเวอร์ชันของแก้มวิชญานี โอ เอส ที ปิ่นภักดิ์เห็นไหมเราวกกลับมาปิ่นภักดิ์บ่อยมากสม topic ใครว่าเราออกทะเลไม่จริงเนื้อเพลงสละสลวยมากทุกคนเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าซึ่งเดือนห้าหรือเดือนพฤษภาคมน้องฟรีนก็ได้เดินพรมแดงระดับโลกเลยนะคะ Cannes Film Festival ซึ่งเป็นเทศกาลที่เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวบุคคลสำคัญในวงการภาพยนตร์จากทั่วมุมโลกเลยนะรวมไปถึงนักแสดงด้วยซึ่งฟรีนสโรชาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่ได้ไปเฉิดฉายบนพรมแดงระดับโลกฟรีนก็ทำบทบาทมากมายเลยนะคะไหนจะ represent แบรนด์ต่างๆรวมไปถึงเป็นหนึ่งใน speaker ที่งาน Variety Global Conversations และยังเป็นตัวแทนหนึ่งในหกสาวที่ได้เข้าร่วมงานกาล่าขององค์กร Red Sea Film Foundation เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นที่สนใจให้กับทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศมากมายเลยนะคะฟรีนก็มาได้ไกลมากเลยนะนอกจากจะมาไกลในแง่ระยะทางจากกรุงเทพไปคานส์แล้วก็ยังเป็นเรื่องของประสบการณ์ชีวิตจากเด็กตัวเล็กๆที่มาสู่ระดับโลกได้ก็ขอแสดงความยินดีกับฟรีนด้วยนะคะ